CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โนหนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับวันนี้eFootball by ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารวบรวม 10 แผนใหม่ที่เป็น Formation 4-3-1-2 แล้วก็ 4-2-1-3 ในสัปดาห์นี้นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 19 ธันวาคม 2568 นะครับก็มีคนขอเข้ามาครับคลิปนี้อาจจะลงดึกหน่อยนะครับแต่ คาดว่าหลายๆคนก็น่าจะรอดูอยู่นะครับพี่น้องคลิปนี้ขอสัก1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นไปด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นไปปลายจารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นไปปลายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราที่ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคไปดู 4-3-1-2 แล้วก็ 4-1-2-3 ในสัปดาห์นี้บอกเลยว่าแผนใหม่เยอะทีเดียวนะครับเดี๋ยวตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าคู่ 4-3-1-2 เซนเตอร์ฟิลถึง 3 ตัวครับเทคนิคตัวนี้เป็น possession game แล้วก็ระบอลเคาน์เตอร์ลาแผน 2515 เข้าไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้ง โอเคนะครับทีนี้ไปที่เบทีฟครับ ตามหานะครับทวีปสอเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินาครับ เลื่อนหาครับสโมสรที่ 5 ก็คือลิเวอร์เพลทนะครับลาแผน 2515 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับ หลัง4เซนเตอร์ฟิล3ตัวหน้าคู่พี่น้องเทคนิคตัวนี้เป็น possession game แล้วก็ระบอลเคาน์เตอร์ลาแผน 4 R 2515 สโมสรลิเวอร์เพลทนะครับ ไปดูตัวนี้ครับ กลางเรียงกันแบบนี้หน้าคู่ฝั่งซ้าย CF นะครับฝั่งขวา จะเป็นหน้าต่ำซึ่งก็เป็นแผนใหม่เขาที่เข้ามาในสัปดาห์นี้เลยนะครับตัวนี้เป็นเอาไวแล้วก็ possession game ครับพี่น้องหลักแผน 438ก็ไปที่สโมสรไปที่ setting ไปที่เบติครับ ตามหาครับเอเชียจูเนียร์ครับแล้วก็เลือกที่เจลีก2ครับ เลือกที่สโมสรที่ 8 นะครับหลักแผน 438 ก็ดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับ เซนเตอร์ฟิล3ตัวเรียงกันหน้าคู่ฝั่งซ้าย CF ฝั่งขวาจะเป็นหน้าต่ำครับเอาไว้แล้วก็ option เกมพี่น้องและแผน 438 นะครับ ไปดูการเรียงกันการรับ 1 ตัวอยู่ตรงกลางนะครับถ้าใครใช้เทคนิค quick counter แนะนำทีมนี้เลยละแผน 199 ก็ไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ตามหานะครับทวีปยุโรปนะครับพี่น้องโอเคนะครับทีนี้พวกเราเลือกที่ ตัวนี้นะครับลีกที่10ลีกที่9นะครับก็คือลีกสวิต แล้วก็เลื่อนหาครับสโมสรที่9รหัสแผน199ครับกด done ไป back กลับ ก็มาดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 ครับ หลัง4กลางเรียงกันกลางรับ1ตัวหน้าคู่นะครับพี่น้องถ้าใครใช้ Quick Counter แนะนำทีมนี้นะครับรหัสแผน199ครับ โอเคไปดูตัวนี้ครับ Stay Field ถึง4ตัว Quick Counter เหมือนกันแต่ Formation การยืนนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยแต่จะมี CMF ถึง4ตัวนะครับตัวนี้เป็น Quick Counter เหมือนกันรหัสแผน2512ก็ไปที่สโมสรไปที่ Setting ไปที่ไปที่ครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาครับตามหาลีกอาร์เจนตินา ทีนี้เลื่อนหากับสโมสรที่12ก็คือวิกตอเรียนะครับรหัสแผน2512กด done ไปครับ back กลับนะครับ โอเคก็มาดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 442 ครับ ทั้ง4 Center Field ถึง4ตัวหน้าคู่ CF 2ตัวนะครับตัวนี้เป็น Quick Counter จ้าๆเลยล่ะแผน2512ครับ ไปดูแผนต่อไปนะครับแผนนี้จะเป็น Center Field 3ตัวแบบนี้แต่ไอตัวกลางตัวนี้จะยืนต่ำลงมาชิดติดกันกับ Center Back เลยนะครับตัวนี้เป็นเอาไว แล้วก็ option เกมครับเป็นแผนใหม่ที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ด้วยล่ะแผน194ก็ไปที่สโมสรไปที่ Setting ไปที่ไปที่ครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาครับลีกสวิตครับเลือกที่สโมสรลงซูริก BW ตัวนี้นะครับพี่น้อง โอเคนะครับ ลูเซนนะครับขออภัยด้วยลูเซน BW นะครับโอเคละแผน194ครับกด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับ เซนเตอร์ฟิลถึง3ตัวครับหน้าคู่ CF 2ตัวเป็นน้องที่ติดตรงนี้เอาวาและก็ option เกมนะครับลาแผน194สโมสรลูเซน BW ครับ ไปดูแผนที่ยืนแบบนี้เลยนะครับแต่จะมีกลางรับ1ตัวนะครับ แท็กติกตัวนี้เป็นเอาวาและก็ option เกมลาแผน195ก็ไปที่สโมสรไปที่ setting ไปที่เบติครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกสวิตครับเลือกที่สโมสรที่5นะครับก็คือไอ้ตัวนี้ครับซูริก WB ครับแผน195กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับ หลังสี่กลางรับ1 2ข้างเป็นสเตฟิลหน้าคู่ CF 2ตัวพี่น้องตัวนี้เป็นเอาไวและก็ option เกมนะครับแผน195สโมสรซูริก WB นะครับโอเคไปดูกลางเล่นกันกลางรับ1ตัวครับถ้าใครใช้ long ball counter แนะนำทีมนี้เลยนะครับแผน 461 ก็ไปที่สโมสรไปที่ setting ไปที่เบติครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียนะครับตามหา FC Champions League Elite เลือกที่สโมสรที่ 11 คือ เซี่ยงไฮ้เซินหัว FC ครับแผน 461 กดดันไปครับ back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 ครับ หลัง4กลางเรียงกันการรับ 1 ตัวหน้าคู่เซฟ 2 ตัวพี่น้องแท็กติกตัวนี้เป็น long ball counter จ้าๆเลยและแผน 461 สโมสรเซี่ยงไฮ้เซินหัว FC ครับ ไปดูหมวด 4-1-2-3 กันบ้างนะครับเป็นน้องกลางลูก 2 ตัวลักษณะการยืน ก็จะแตกต่างกันปันออกไปนะครับจะแนะนำอยู่ 3 ทีมด้วยกันนะครับพี่น้องสัปดาห์นี้มี 3 ทีมนะสำหรับ 4-1-2-3 ครับ สวยๆเลยครับจะมีอีกทีมหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้ลองเล่นเลยนะครับคุณติดใจแน่นอนครับตัวนี้ถ้าติดออกเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter ครับหลาแผน 49 44 ก็ไปที่สโมสรเวทีฟซิติ้ง ไปที่เบติบครับ ตามหาครับเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ไอตัวนี้นะครับพี่น้องเลือกที่เนชั่นแนลครับ ข้างล่างสุดเลยนะครับ ทีมชาตินี้ครับมาเลเซียครับแผน 49 44 กดดันไป back กลับนะครับ โอเคก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4 2 1 3 ก็ เปลี่ยนจาก CF ฝั่งซ้ายครับเป็นกลางลูก 1 ตัวเป็น 4 1 2 3 ที่เป็นเบ้ซ้ายด้วยพี่น้องโอเคนะไม่ต้องขยับเขยื้อนอะไรเลยนะครับแท็กติกตัวนี้เป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter ละแผน 49 14 ทีมชาติมาเลเซียครับไปดู 4 1 2 3 อีกตัวหนึ่งนะครับ จะยืนลักษณะนี้เลยแต่มันจะยืนเท่ากันนะครับตัวนี้เป็น quick counter ถ้าใครใช้ quick counter ทีมนี้เลยครับพี่น้องละแผน 47 30 ก็ไปที่ สโมสรไปที่ซิติ้ง ไปที่เบติบครับ โอเคนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียนะครับแล้วก็ตามหา FC Champions League 2ข้างล่างสุดครับสโมสรเปอร์ซิบันดุงครับและแผน 47 30 กดดันไป back กลับก็มาดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-1-2-3 นะครับ กลางลูก 2 ตัวครับหน้า 3 ตัวหลัง 4 หน้า 3 นะครับ quick counter จะจ๋าเลยละแผน 47 30 สโมสรเปอร์ซิบันดุงนะครับพี่น้องโอเคไปดู 4-1-2-3 ที่ผมให้สวยสุดในสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครใช้ possession game แล้วก็เอาไว้จัดไปเลยนะครับพี่น้องกลางลูก 2 ตัวกลางดันสูงนิดนึงนะครับลายแผน 4623 ก็ไปที่สโมสรไปที่เซตติ้ง ไปที่บิติครับ โอเคนะครับเลือกที่เอเชียเคียนะครับแล้วก็ตามหา FC Champions League Elite เลือกที่สโมสรที่ 23 นะครับก็คือเมลเบิร์นซิตี้ FC ลายแผน 4623 ครับกดดันไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้นะครับกด default ไปก็จะเป็น 4-1-2-3 ครับดูครับ ผมแนะนำจากสเตฟฟิลตัวนี้เป็นกลางรับตัวนี้จบเลยดูครับกลางลูกทรงตัวยืนโคตรสวยนะครับไปลองเล่นดูคุณจะติดใจพี่น้องเทคนิคตัวนี้เป็น possession game นะครับตาแผน 4623 สโมสรเมลเบิร์นซิตี้ FC นะครับไปดู 4-1-2-3 ที่น่าสนใจครับกลางรับอยู่ฝั่งขวาสุดเลยพี่น้องเทคนิคตัวนี้เป็น quick counter ด้วยและแผน 14 14ก็ไปที่สโมสรไปที่เซตติ้ง ไปที่เบติครับ ตามหาครับทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกอังกฤษครับ เลือกที่สโมสรที่ 14 ก็คือเวสต์แฮมพี่น้องและแผน 1-4-14 กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 การรับอยู่ฝั่งขวาสุดพี่น้องหน้าคู่ CF 2 ตัวนะครับถ้าใครใช้ Quick Counter ทีมนี้เลยนะครับหลักแผน 4 1 4 14 สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับเซนเตอร์ฟิลถึง 3 ตัวหน้าคู่มาใหม่เหมือนกันในสัปดาห์นี้ตัวนี้เป็นเอาวายและคอเชนเกมนะครับหลักแผน 3-2-11 เข้าไปที่สโมสรเบทีฟซิตี้ ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับเลือกที่นอร์ทแอนด์เซาท์อเมริกาครับตามหา UCL Championship เลือกที่สโมสรออกแลนด์รูทเอสซีและแผน 3-2-11 กด done ไป back กลับเข้าไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 ครับทั้ง4สตีฟิล3ตัวกลางลูก1หน้าคู่ CF 2ตัวเทคนิคนี้เป็นเอาวาและกอเชนเกมครับ ลาแผน 3-2-11 สโมสรออกแลนด์รูทเอสซีพี่น้องโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ 10 แผนใหม่ที่เป็น formation 4-3-1-2 และก็ 4-1-2-3 ในสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation ไหนเพิ่มเติมหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ